ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส มันเป็นพฤติกรรมนะคะที่คนอยู่ในบ้าน จะอยู่ในฐานะที่ทั้งหกตรงไหนก็แล้วแต่ นะคะ ทำยังไงทำให้ดูทำที่มันถูกกฎหมายถูกต้องตามศีลธรรม ทำให้ดูไม่ไปทำนอกลู่นอกทางไม่ไป ทำผิดศีลธรรมไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อนเขาเรียกว่าทำให้ดูทำและได้ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น นะอยู่ให้เห็นก็คืออยู่ อยู่บ้านนะคะให้ได้พบหน้าเห็นหน้าค่าตากันถึงเวลากินก็ได้เจอกันถึงเวลานอนก็ได้เจอกัน นะคะ อยู่ให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นฐานะพ่อแม่หรือลูกเต้าหรือสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่อยู่ให้เขาเห็นอยู่ในสายตาไม่ใช่ว่ามองหาตรงไหนก็ไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ในบ่อนไหนก็ไม่รู้อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส เย็นให้สัมผัสก็คือเราทำตัวเนี่ยมีจิตใจเย็นจิตใจสงบเยือกเย็นไหมนะ ใจร้อนไหม ทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไหมเวลาพูดขึ้นมาแต่ละคำเนี่ยเป็นคำ โกหก คำส่อเสียดคำหยาบไหมอย่างนี้นะ เย็นให้สัมผัสก็คือเย็นตั้งแต่ข้างในไปนะคะมโนกรรมเราดีไหมมโนกรรมสาม วจีกรรมสี่กายกรรมสามเราตัดออกไปแล้วยังนี่นะ พูดจาให้ไพเราะสนอหูคนที่ได้ฟังคนรอบข้างที่ทั้งหก นี่นะคะ ไม่ว่าคำพูดนี้มันมาเกิดจากความคิดนะเราคิดดีมันก็จะพูดดีขึ้นมาเราคิดชั่วมันก็จะพูดชั่วขึ้นมานะคะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆถึงแม้เราคิดไม่มีใครเห็นนะมันอยู่ข้างในไม่มีใครรู้ แต่เวลาเราพูดขึ้นมาเราเขาจะรู้เลยว่าเราคิดอะไรอยู่นี่นะ เราอ่านใจเขาได้เลยนี่แหละ นะคะ ก็คือเป็นมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสาม เมื่อเราคิดดีนะคะอยู่ในสัมมากัมมันโต มันไม่คิดชั่วไม่คิดร้ายมีแต่กุศล คิดแต่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นคิดแต่มีความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกัน มีหิริโอตัปปะคือเกลียดชั่วเตากลัวบาปทั้งต่อหน้าและลับหลังอันนี้แหละเขาเรียกว่า คิดดีคือข้างในเราดีอยู่แล้วพูดออกมาก็เป็นปิยวาจาเป็นวาจาที่ไม่มีไม่โกหก ไม่ส่อเสียดไม่เหน็บแนมไม่มีคำหยาบไม่ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ปั้นน้ำเป็นตัวนี่แหละ นะ เราก็จะมองได้เลยว่าอยู่แล้วเย็นอย่างนี้นะคะเย็นให้สัมผัส พอทั้งคิดดีพูดดีและการกระทำมันย่อมดีถูกไหม คิดแต่เรื่องกุศลก็อยากจะทำกุศลนะคะพากันทำอานาปานสติ พากันทำวิปัสสนา นะพากันชวนกันไปทำ ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ที่ไหนเขามีกลุ่มมีก้อนที่ปฏิบัติเขาพากันไป ถ้าทำด้วยตนเองได้ก็ทำที่บ้านก็ได้อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า กายกรรมสามนะคะก็คือไม่มีการไปเบียดเบียนไม่ไปลักขโมย ไม่ไป ผิดศีลผิดธรรมไม่ไป ฆ่าไปแกล้งใคร แล้วก็ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะทั้งต่อหน้าและลับหลังนี่เขาเรียกว่ากายกรรมสามครบ กุศลกรรมบทสิบใครที่มีตรงนี้ปิดอบายภูมิเลยนะคะนี่แหละ ฉะนั้นแม่ถึงบอกว่า ใครที่ประพฤติปฏิบัติอานาปานสติกับแม่มาเนี่ยเวลานานพอสมควรเนี่ย เราเห็นตัวเองเป็นยังไงบ้าง ประเมินบุคคลอยู่กับบุคคลแล้วเรารู้แยกแยะไหมว่าคนนี้เขาเป็นคนดีหรือคนชั่ว เราถูกเขา นะเป่าหูกล่อมหูชักชวนทำให้ไปหลงผิด คิดผิดพูดผิดทำผิดอยู่ไหมเนี่ยนะปัญญาเรามีไหม ถ้าเราเห็นว่าคนนี้มันไม่น่าไว้วางใจและมันมาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า เราก็ระมัดระวังตัวเอา ถึงแม้เขาจะหว่านล้อมเราแบบไหนก็แล้วแต่ เขาจะใส่ร้ายป้ายสีคนที่เขาเกลียดเขาชังยังไงก็แล้วแต่เราก็ไม่เชื่อตามเราระมัดระวังเราไม่ไปหลงกลทำให้จิตของเราก็ไม่เศร้าหมองนะนี่แหละ ถ้าเราหลงกลพวกนี้นะคนพวกนี้นะ พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกเทวทัตสามารถจะยุแย่ยุแยงตะแคงรั่วให้คนอื่นเข้าใจผิดกันได้ ถึงกับให้ฆ่าให้แกงกันได้เลยนะถ้าเก็บพวกเทวทัต นะพวกนางจินจมาวิกาก็สามารถจะ ใช้เนื้อใช้ตัวนะคะไปทำลายสมณะนักบวชได้ทันทีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนี่แหละ ถ้าเรามีปัญญาแยกแยะเราจะรู้เลยว่าบุคคลนี้น่าไว้ใจไหมน่าเชื่อถือไหมการกระทำของเขา ในชีวิตประจำวันยังดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ดื่มดื่มไวน์ยังเสพกามอยู่ นะแล้วมาเป่าหูให้เราเกลียดคนนั้นชังคนนี้เนี่ยเราก็พิจารณาดูนะคะว่าเราควรจะเชื่อไหม ถ้าผู้มีปัญญานี่จะเห็นเลย นะจะมองข้างหลังเลยเอ๊ะแกไม่ต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้ แกยังเสพกามอยู่เลยยังดื่มเบียร์ดื่มไวน์อยู่เลยอย่างเงี้ยนี่เราจะแยกแยะได้เลยนะเห็นไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ๆให้เขามาหลอกมาลวงให้เราหลงกลเราก็เศร้าหมองไปด้วยไม่ใช่ ไม่งั้นเราจะปฏิบัติอาณาไปทำอะไรอ่ะถ้าเราไม่ขัดเกลาปัญญาตรงนี้ การทำอานาปานสติเป็นการเอาความโง่ออกนะเอาความโง่ของตัวเองเอาอนุสัยกิเลสสังขารบาปอกุศลที่ห่อหุ้มจิตใต้สำนึกออกมานะ ถ้าเราทำจริงๆจังๆเนี่ยเราเห็นเวทนาทุกเวทนาตลอดเวลาแล้วเราอยู่ในชีวิตประจำวัน เราไม่หลงกลคนโง่คนชั่วคนหลอกลวงคนปลิ้นปล้อนอะไรพวกนี้เราก็จะปลอดภัยนะ ฉะนั้นเราต้องมีปัญญาตรงนี้ด้วยเลือกคบคน คนไหนควรจะเชื่อคนไหนไม่ควรเชื่อ นะอันนี้นะแม่เตือนปัญญาให้รู้นะแม่ไม่อยากให้ปฏิบัติแล้วโง่ ปฏิบัติแล้วต้องฉลาดขึ้นมานะคะป้องกันตัวเองให้ได้ ยังมาปล่อยให้คนชั่วทำให้เราจิตเศร้าหมองได้เนี่ยทั้งๆที่เราเป็นคนดีดี นะบางคนก็ดีดีนะคะประพฤติปฏิบัติดีแต่ถูกคนชั่วมากล่อมเกลาเหมือนเทวทัต นะยุยงส่งเสริมพระเจ้าอาชาติศัตรูนี่แหละให้ฆ่าพ่อเนี่ยเห็นไหม พ่อตัวเองยังฆ่าได้เลยพวกเราไม่ใช่เป็นแต่สมัยนี้นะ ที่มีคนชั่วยุแยงตะแคงรั่ว ทำให้ทำชั่วทางมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมเนี่ย ฆ่าบิดานี่คือกายกรรมไปเลยนะเห็นไหม เทวทัตเนี่ยยุแยงตะแคงรั่วพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร ให้ทำร้ายด้วยต่างๆนานา เพราะว่า ความชั่วที่อยู่ในจิตใจของพระเทวทัตและความโง่ความหลง ที่อยู่ในจิตใจของพระเจ้าอาชาติศัตรูเห็นไหม ฉะนั้นพวกเราต้องมีปัญญานะคะปฏิบัติอานาปานสติต้องมีปัญญาแยกแยะบุคคล เหตุการณ์สมมติว่ามีเหตุการณ์อะไรเข้ามาชุลมุนวุ่นวายหรือเหตุการณ์ที่มันไม่น่าไว้วางใจ เราควรจะ ปลีกตัวออกมายังไงใช้วิธีไหน นะคะ ไม่ให้โลกโลกไม่ให้ช้ำทำไม่ให้ขุ่นปลีกออกมาเลยจากกลุ่มของตนเองที่เขากำลังทำชั่วอยู่นะเราปลีกออกมาได้นะคะเราต้องปลีกให้เป็นนะคะใช้ปัญญาหรือเดินออกมาดื้อๆก็ได้หันหลังให้เลย ถ้าคนชั่วนี่เราอย่าไปเกรงใจนะ อันไหนไม่ดีนี่หรือเหตุการณ์ที่ไม่ดีมันไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเราเราต้องรีบออกมาหันหลังให้เลยเดินถอยหลังมาเลยอ่าเหตุการณ์สถานการณ์ มันจะเป็นล่อแหลมให้เกิด อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินตนเองและคนรอบข้างเราต้องออกมาให้ได้ นะคะฉะนั้นเราแยกแยะบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ให้ได้ ว่าอย่างไงควรจะแยกแยะอย่างไงเป็นธรรมวิจยะนะ ธรรมวิจัยนี่แหละ เลือกเฟ้นทำว่าตรงไหนควรจะ คบตรงไหนควรจะใช้ตรงไหนควรจะทำ ไม่ใช่ปฏิบัติแบบตะพื้ตะพือแล้วไม่มีสติปัญญาญาณพอเข้ามาหลอกล่อหน่อยเดียว คนชั่วมากล่อมหูมาเป่าหูหน่อยเดียวเชื่ออย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ผล มันยังมืดบอดอยู่เลยนะ นะแม่เตือนลูกๆเนี่ยคนอื่นก็ไม่มีไม่สามารถ ใครใครที่มาฟังคลิปแม่อยู่เนี่ยแม่ก็เตือนหมดแหละถือว่าเป็นผู้ที่มีความ มีธรรมะจัดสรรนะคะ ถึงเวลาที่ธรรมะเขาจะจัดสรรให้ ฉะนั้นใครได้ฟังได้ยินนะคะก็ขอพิจารณานะไม่ว่าจะเป็นบุคคลเหตุการณ์สถาน